สวัสดีครับผมฟอร์ดเต็มไปหมดเลย นะครับฟอร์ดเต็มไปหมดอันนู้น บี ที เอ่อ บี ที ห้าสิบอยู่ชุดนู้นนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยว ตัวนี้ก็เป็นตัวฟอร์ด สองจุดสอง นะครับกำลัง test อยู่ นะครับค่าน้ำมันสวยอยู่ นะครับ อันนี้ก็ฟอร์ด สองจุดสอง ก็ <coughs> ตัวนี้จะเป็นการ test ล้างนะครับ ใช้ปลายเดิมเป็นปลายซิ่งนะครับ ปลายซิ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นปลายซิ่ง แล้วก็ตรงนี้จะเคลียร์ผิว เอ่อส่วนที่มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผิวจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ผิวมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเคลียร์ผิวให้สะอาดแบบนี้นะครับ ทุกชุดจะเคลียร์ผิวให้สะอาดหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ รอใจเย็นๆ จะมี บี ที ห้าสิบ อยู่หนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวทำให้เขาก่อน นี่ บี ที ห้าสิบ อยู่นี่ นะครับ บี ที ห้าสิบ รอก่อนนะ ชุดนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ <coughs> งานหัวฉีดพวกนี้จะต้องมีการล้างแล้วก็ทำความสะอาดเอ่อเขาเรียกเคลียร์ผิวให้ใสก่อนนะครับ ทุกต้นนะครับ แล้วก็ทำการ test นะครับ โอ้ค่าน้ำมันสวยเลย นะครับ งานหน้าร้านก็มีประมาณนี้ นะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม